สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่กำลังจะสั่นสะเทือนโลกการตลาดเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อ AI หรือที่เจาะจงลงไปก็คือ generative AI เนี่ยกำลังเข้ามาเขียนกฎการเดินทางของลูกค้า หรือ Customer Journey ใหม่ทั้งหมดเลย และนี่คือเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ โดยเฉพาะถ้าธุรกิจของคุณยังต้องพึ่งพา SEO อยู่ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะฮะ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจ Customer Journey ที่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว จากนั้นก็จะพาไปดูว่า เอ๊ะ AI มันเปลี่ยนพฤติกรรมการค้นหาข้อมูลของเราได้ยังไง ซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบธุรกิจกับ SEO เต็มๆ เลยครับ ก่อนที่เราจะไปปิดท้ายกันด้วยโมเดลใหม่ แล้วก็กลยุทธ์ที่ต้องปรับใช้เพื่อให้อยู่รอดได้ในยุคนี้กัน โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย การเดินทางของลูกค้าที่เปลี่ยนไป คือจากภาพจำเดิมๆ ที่มันเป็นเหมือนเส้นตรงง่ายๆ นะครับ ตอนนี้มันกลายเป็นเครือข่ายที่ซับซ้อน แล้วก็คาดเดาได้ยากขึ้นเยอะเลย ก่อนจะไปกันต่อนะครับ อยากให้ลองใช้เวลาคิดกันเล่นๆ สักแป๊บหนึ่งว่า ทุกวันนี้เวลาเราอยากรู้อะไรสักอย่างเนี่ย เราทำยังไงกัน เราเริ่มค้นหาจากไหน เชื่อไหมคะว่าพฤติกรรมที่เราทำกันจนชินเนี่ย มันกำลังเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลย แล้วนี่คือตัวเลขที่ยืนยันภาพนั้นได้ชัดเจนที่สุดครับ น่าตกใจมากนะคะ การค้นหาออนไลน์ตั้ง 60%เลยนะครับ ตอนนี้จบลงโดยที่ไม่มีใครคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ไหนเลย เขาเรียกกันว่า zero click search ครับ ก็คือได้คำตอบที่พอใจตั้งแต่หน้าแรก จบเลย ไม่ต้องกดเข้าไปอ่านอะไรเพิ่มเติมในเว็บอีกแล้ว สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากๆ เลยครับ จากโมเดลแบบเดิมที่เป็นกรวย เป็น funnel ที่ลูกค้าค่อยๆ ไหลลงมาทีละขั้นๆ ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับ กลายเป็นเครือข่ายที่ยุ่งเหยิงไปหมด ผู้บริโภคได้คำตอบจาก AI ก่อนเลย แล้วค่อยเลือกว่าจะเข้าเว็บไหนดี นี่แหละครับคือการปฏิวัติจากที่เคยเป็น search driven ตอนนี้กลายเป็น AI mediated journey หรือการเดินทางที่มี AI เป็นตัวกลางอย่างแท้จริง
คำว่า non-linear journey หรือเส้นทางที่ไม่เป็นเส้นตรงเนี่ย มันก็คือกระบวนการที่ผู้บริโภคได้รับคำตอบ ได้รับบทสรุปโดยตรงจาก AI ไปเลย ทำให้ข้ามขั้นตอนการไปไล่หาข้อมูลจากเว็บนู้นเว็บนี้เหมือนสมัยก่อน พูดง่ายๆก็คือ AI กลายเป็นคนให้ข้อมูลคนแรก ที่คอยกลั่นกรองสรุปทุกอย่างให้เราก่อนเลยครับ
ทีนี้เมื่อการเดินทางมันเปลี่ยนไปแล้ว อะไรล่ะ ที่เป็นตัวการคำตอบก็คือพฤติกรรมการค้นหาของเราเองนี่แหละครับ ในส่วนที่ 2 นี้เราจะมาดูกันว่า AI เข้ามาเปลี่ยนวิธีการที่เราใช้ค้นหาข้อมูลยังไง ซึ่งจะว่าไปแล้วมันสำคัญกว่าสิ่งที่เราค้นหาซะอีกครับ ข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถืออย่าง Gartner นะครับ ชี้ชัดเลยว่าผู้บริโภคเกินครึ่งหรือ 51%เนี่ยได้เปลี่ยนพฤติกรรมการค้นหาไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากการเข้ามาของ generative AI นี่ไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วไปนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงพฤติกรรมในระดับโครงสร้างเลย
แล้วนี่คือภาพที่ชัดเจนที่สุดของการเปลี่ยนแปลงนั้นครับ จากเดิมที่เราพิมพ์แค่คีย์เวิร์ดสั้นๆ เนาะ รองเท้าวิ่งที่ดีที่สุด 2026 อะไรแบบนี้ ตอนนี้เราเริ่มถามเป็นประโยคยาวๆ ซับซ้อนเหมือนคุยกับคนจริง ๆ เลย รองเท้าวิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนเท้าแบนที่วิ่งมาราธอนคือรุ่นไหน เพราะอะไร ก็เพราะเรารู้แล้วว่า AI มันเข้าใจบริบท เข้าใจความต้องการที่เฉพาะเจาะจงของเราได้ดีกว่าเดิมมากครับ
กราฟนี้ยิ่งตอกย้ำผลกระทบเข้าไปอีกครับ คือการค้นหาแบบปกติเนี่ย โอกาสที่จะเกิด zero click มันก็มีอยู่แล้วที่ 34%แต่พอมี AI overview หรือบทสรุปจาก AI เข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บ ตัวเลขนี้พุ่งพรวดไปเป็น 43%ทันที พูดง่ายๆก็คือ AI overview นี่แหละครับ คือกำแพงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างผู้ค้นหากับเว็บไซต์ของเรา และนี่คือแนวคิดที่สำคัญมากๆ ครับ ตอนนี้ AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือหาข้อมูลอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า cognitive framing agent หรือแปลง่ายๆ ก็คือ ผู้กำหนดกรอบความคิดของลูกค้าไปแล้ว คือข้อมูลที่ AI เลือกมาสรุปแล้วนำเสนอเป็นอันดับแรกเนี่ย มันมีพลังมหาศาลเลยนะครับ ในการชี้นำทัศนคติ ความรู้สึกของผู้บริโภคที่มีต่อแบรนด์ ก่อนที่เขาจะมีโอกาสได้เห็นข้อมูลจากเว็บต้นทางด้วยซ้ำไป พอ AI มีพลังในการกำหนดกรอบความคิดของลูกค้าได้ขนาดนี้ แล้วมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อธุรกิจและ SEO ยังไงบ้าง เอาล่ะ ในส่วนที่ 3 นี้ เราจะมาดูกันครับว่ากฎกติกาและตัวชี้วัดความสำเร็จ มันกำลังจะเปลี่ยนไปแบบตลอดกาลเลยครับ
แต่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่ดูน่ากลัวนี้ ก็มีโอกาสซ่อนอยู่นะครับ ข้อมูลจาก Gartner เจ้าเดิมชี้ว่าผู้บริโภคเกินครึ่งกว่า 53%ยังไม่เชื่อคำตอบจาก AI แบบ 100%และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากครับ มันหมายความว่าสงครามครั้งใหม่นี้จะตัดสินกันที่ความน่าเชื่อถือ เว็บไซต์ไหนที่พิสูจน์ได้ว่าน่าเชื่อถือสูง ก็จะถูก AI เลือกไปอ้างอิงบ่อยกว่า และนั่นแหละครับ คือประตูสู่ลูกค้า
ตารางนี้จำแนกผลกระทบตามขนาดธุรกิจได้น่าสนใจมากครับ ลองดูนะครับสำหรับ SME นี่อาจเป็นข่าวร้ายในระยะสั้น เพราะ traffic อาจจะลดลงเร็ว แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นโอกาสทองเลยนะ ที่จะใช้คอนเทนต์คุณภาพสูงจริง ๆ ไปแข่งกับรายใหญ่ได้โดยตรง ส่วนธุรกิจขนาดกลางต้องเดิมพันกับการปรับกลยุทธ์คอนเทนต์ครั้งใหญ่เลย ขณะที่องค์กรยักษ์ใหญ่ ถึงแม้จะเสีย traffic ไปบ้าง แต่ก็มีโอกาสที่จะผูกขาดการเป็นแหล่งอ้างอิงหลักให้กับ AI ได้เลยครับ เอาละครับ เมื่อเข้าใจปัญหาและผลกระทบแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูโมเดลการเดินทางของลูกค้ายุคใหม่กันในส่วนที่ 4 นี้ ซึ่งเป็นโมเดลที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนการค้นหาอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ตั้งอยู่บนความเชื่อมั่นเป็นหลักเลย นี่คือ 4 ขั้นตอนใหม่ครับ เริ่มจาก AI Discovery ที่ AI เป็นคนให้ข้อมูลเบื้องต้นมาก่อนเลย จากนั้นเข้าสู่ขั้น Validation หรือการตรวจสอบ คนจะเริ่มเช็คแล้วว่า ข้อมูลที่ AI ให้มาเนี่ยมันน่าเชื่อถือแค่ไหน มีแหล่งอ้างอิงหรือเปล่า พอเริ่มมั่นใจแล้วถึงจะเข้าสู่ขั้นที่ 3 คือ selective visit คือเลือกเข้าเฉพาะเว็บที่เชื่อถือได้จริง ๆ เท่านั้น และสุดท้ายครับ decision acceleration พอมีข้อมูลที่ไว้ใจได้อยู่ในมือแล้ว การตัดสินใจซื้อมันก็จะเร็วขึ้นมาก จะเห็นเลยว่าการเข้าเว็บไซต์มันไปอยู่ขั้นตอนท้ายๆแล้ว ไม่ใช่จุดเริ่มต้นเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปครับ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ กลยุทธ์ใหม่ในยุค AI หัวใจสำคัญของมันก็คือการเปลี่ยนมุมมอง จากการทำ optimization แบบเดิมๆ ไปสู่การสร้างสิ่งที่เรียกว่า authority หรือความน่าเชื่อถือนั่นเองครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับคำว่า AEO หรือ Answer Engine Optimization ครับ ถ้า SEO คือการทำให้เว็บของเราเป็นที่รักของ Search Engine AEO ก็คือการทำให้เนื้อหาของเราเป็นที่รักและน่าเชื่อถือสำหรับ Answer Engine หรือ AI นั่นเองครับ เป้าหมายมันไม่ใช่การทำอันดับคีย์เวิร์ดอีกต่อไปแล้ว แต่คือการปรับโครงสร้างเนื้อหาของเรา เพื่อให้ AI สามารถหาเจอ เข้าใจ แล้วก็นำไปอ้างอิงในฐานะคำตอบที่น่าเชื่อถือได้อย่างง่ายดาย แล้วเราจะสร้าง authority ซึ่งเป็นเหมือนสกุลเงินใหม่ในยุคนี้ได้ยังไง มันมีเสาหลักอยู่ 3 อย่างครับ 1 คือ expertise หรือความเชี่ยวชาญ เช่นบทความเรื่องสุขภาพก็ควรเขียนโดยแพทย์จริง ๆ 2 คือ depth ความลึกของเนื้อหาครับ ไม่ใช่แค่ตอบว่าคืออะไร แต่ต้องตอบให้ได้ว่าทำไม และอย่างไร พร้อมข้อมูลเชิงลึกจริง ๆ และ 3 คือ references การมีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือ และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การถูกเว็บไซต์อื่นที่น่าเชื่อถืออ้างอิงถึงเราด้วยครับ ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เป้าหมายของธุรกิจในวันนี้มันไม่ใช่แค่การดึงคนเข้าเว็บไซต์อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่คือการสร้างตัวตนของเราให้กลายเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และเป็นที่ยอมรับสำหรับ AI ให้ได้ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ เว็บไซต์ของคุณ พร้อมที่จะเป็นแหล่งข้อมูลที่ AI จะเลือกหยิบไปใช้อ้างอิงแล้วหรือยัง นี่แหละครับ คือความท้าทายหลักที่ทุกธุรกิจต้องเผชิญ และต้องวางกลยุทธ์กันนับจากนี้ไป